โอ้โห เข้าเกมมาปุ๊บก็คือนั่น login เทศจัดๆแล้วนะครับผม บอกเลยวันนี้เป็นวันเอ่อพิพากษานะครับผมวันที่ยี่สิบห้าเนาะก็ <coughs> มาดูกันที่กิจกรรมนะผมว่ามีอะไรกันบ้างเป็นยังไงกันบ้างครับผมตอนนี้เวลาเที่ยงคืนนะผมแบบจัดมาเลย ว้าวกล่อง green rapper box นะครับผมอ่าเป็นกล่องสีเขียวแล้วเป็นกล่องแรปเปอร์นะครับผมซึ่งคิดว่าเราก็น่าจะมีหมดแล้วนะครับผมอันนี้ฮะก็สามารถไปสุ่มกันได้สำหรับกล่อง green lucky นะครับผมอ่าเห็นมีคนบอกว่าพี่ช่วงนี้ดวงพี่ top form มากชุดเลซี่ล็อกซี่พี่ใช้ไปแค่ไม่ถึงพันเพชรชุดทีเจไม่ถึงร้อยเพชรบอกเลยว่าผมผมลูก จี เอ็ม ฮะนี่ นี่เป็นกิจกรรมเอ่อ top up ที่ผมสามารถไปเติมได้เนาะไปเติมแต่ว่ามันก็ได้ในส่วนของรถนะครับผมซึ่งเรามีแล้วเราก็ไม่เติมด้วยกันนะครับผมเฮ้ยกล่องสีเขียวก็เป็นประมาณนี้นะครับผมก็เรามีหมดแล้วนะครับผมเราไม่เอาด้วยกันนะฮะขอผ่านฮะสามารถสุ่มกันได้สำหรับใครที่ยังไม่มีในชุดเทคโนชุดอะไรพวกนี้นะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่ากิจกรรมวันสิ้นโลกมันยังไม่น่าจะเข้านะครับผมดูซิ นี่ อ่ะชัดเลยครับผมมันเข้าตีสี่ไว้เราค่อยมาดูครับผมว่าเลือกอันไหนจะดีกว่ากันนะครับผมว่าจะนอนไวสรุปเลยก็คือต้องนอนตีสี่ตีห้าอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยโถเอ้ยไว้เจอกันตีสี่นะครับผมณเวลาตีสี่เอาแล้วครับผมเพิ่งจะ stream เสร็จเลยเมื่อกี้นะครับผมก็เลยแบบมาเลยนะฮะ กิจกรรมตีสี่คือ stream รอเลยนะครับผม stream เล่นนะฮะก็มาตอนนี้ได้เลือกฝั่งสักทีนะครับผมรอไปตั้ง สองสาม ชั่วโมงครับผมกว่าจะมาได้ฮะแม่งน้ำก็ยังไม่ได้กินเลยครับผมเพิ่งจะลง stream เสร็จแล้วมาเลยนะเนี่ยโอเคครับผมเรามาดูกันเรามาเลือกฝั่งกันนะครับผมว่าเออเราจะเลือกฝั่งไหนกันดีนะครับผมแน่นอนครับผมเราจะเลือกฝั่งที่ชนะเนาะตอนนี้นะครับผมบิงเกอร์คนเข้าร่วมเออกำลังนำอยู่นะครับผมเพราะงั้นเราจะเอาบิงเกอร์บิงเกอร์แล้วกันครับผมเราคิดว่าบิงเกอร์น่าจะชนะนะฮะ ไม่รู้อ่ะคนมันเยอะกว่าน่ะเยอะกว่าบิงเกอร์เป็นหมื่นอ่ะทีมลูกศิษย์ยังเก้าพันอยู่เลยฮะ เขาบอกว่าเลือกทีมให้ดีแล้วเตรียมเข้าสู่สงครามครับผมเลือกทีมให้ดีนะฮะของรางวัลถ้าเกิดเลือกเหมือนกันปะอันนี้นะครับผมอ่ะถ้าแล้วอันนี้ล่ะ อ๋อก็คือคล้ายๆกันนะครับผมงั้นจัดไปฮะ แน่นอนครับผมบิงเกอร์สิครับผมรออะไรล่ะเรียบร้อยครับผมมาเราอยู่ทีมบิงเกอร์เรียบร้อยแล้วฮะเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ว้าวอะไรเท่าไหร่นะครับผมอ่ะแต่ว่ามันว้าวตรงไหนใช่ไหมครับผมมันว้าวตรงนี้ฮะถ้าเกิดฝั่งไหนชนะเราจะได้รางวัลนี้นะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรนะผมสำหรับกล่องนี้ฮะแต่ว่าน่าสนใจมากหวังว่าทุกคนจะเลือกบิงเกอร์กันนะครับผมหวังว่าทีมบิงเกอร์จะชนะนะฮะ ซึ่งตอนนี้เออตีสี่ระบบ spin ยังไม่เปิดนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะฮะแต่ว่าตรงกลางรู้สึกว่ามันเรืองแสงอยู่แปลว่าตรงนี้น่าจะรับโทเค็นนะครับผมเอาโทเค็นไปแลกหรือเอาไป spin ได้น่าจะประมาณนี้หรือเปล่าแต่ระบบล็อกเออ spin ยังไม่เปิดนะครับผมน่าจะเอาโทเค็นตรงนี้นะครับผมไปแลกนะฮะซึ่งถ้าเกิดเราเล่นสามตาเราจะได้ในส่วนของโทเค็นเอ่อสีทองด้วยนะครับผมเล่นหนึ่งตาเล่นสามตาแล้วก็เล่นหกรอบนะครับผมหกตาฮะก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับผมแต่มันได้น้อยจังวะเพื่อเอาไปซื้อในร้านค้าลับนั่นเองครับผมอ่ะแต่ของร้านค้าลับคือแม่งโคตรแพงนะครับผมเฮ้ยแต่ว่าทรงผมสวยครับผมสำหรับชุดนี้ครับผ่านอยู่ครับผมใช้ได้ฮะ คุณผู้ชมครับผมตอนนี้เออคือผมไปอ่านมาแล้วนะฮะก็เขาบอกว่าอันเนี้ยผมรู้แล้วมันปลดล็อกยังไงเว้ยเห็นเออไอโทเค็นสีแดงตรงนี้ไหมครับผมโทเค็นสีแดงตรงเนี้ยได้จากการ login หรือไม่ก็ไปเล่นนะครับผมอ่าอาจจะไปฆ่าคนด้วยอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเพราะว่ามันมีการจัดอันดับสกอร์ด้วยนะครับผมเพราะงั้นแล้วเมื่อไหร่ที่เราเก็บครบห้าสิบอันนะครับผมเข้าร้านค้าตรงนี้ก็จะปลดล็อกนะครับผมทำให้ปลดล็อกนะราคาตรงนี้คือต้องเก็บให้ถึงห้าสิบอันก่อนครับผมถึงจะปลดล็อกตรงนี้แต่ผมสงสัยว่าอันนี้คืออะไรวะ สัญลักษณ์แห่งการเลือกเข้าร่วมบิงเกอร์ใน Rampage สองพันยี่สิบ ไม่รู้ว่าเข็มกัดนี้เอาไปทำอะไรได้นะครับผมว่าเดี๋ยวผมเก็บให้ถึงสามสิบมันไม่ถึงสามสิบดิมันต้องเก็บห้าสิบก่อนนะครับผมแล้วก็เก็บตรงนี้สามสิบเพื่อนำมาแลกนะฮะเพราะงั้นแล้วอาจต้องใช้เวลาสักพักนะครับผมประมาณนี้ฮะ login spinner เนี่ยมันยังไม่เอ่อปลดล็อกครับผมไว้เดี๋ยวถ้าเกิดปลดล็อกเมื่อไหร่เราจะมาดูด้วยกันว่าเป็นยังไงบ้างครับผมประมาณนี้ จุดอ่อนชุด Diamond Royale ใหม่เอาละครับผมนี่ก็คือมีชุดใหม่ใน Lucky Royale ซึ่งเราก็ยังไม่ได้สุ่มเลยนะผมเฮ้ย เลียวมะเลียวมะเลียวมะ อาร์ วี ป่ะขายจัดเหมือนจัดเลย ไม่เหมือนครับผมแค่คล้ายฮะมา เราทำการสุ่มกันเลยนะครับผมฟุบรอบแรกไม่ออกนะครับผมเราจะสุ่มรัวๆกันเลยมาไม่ออกนะครับผมมา ปุ๊บไม่ออกนะครับผม รับรองว่าตันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แน่นอนครับผมฮะดูทรงแล้วนะครับผมมา ชุบ ยังยังไงไม่มานะครับผมมา ไม่มานะครับผม ยังไง จี เอ็ม อ๋อ ส่วนใหญ่กิจกรรมจากเอ่อพวก ที เจ พวกชุดอะไรงี้ผมได้ง่ายมากเลยนะทำไม Diamond Royale นี้ไม่เคยจะได้แบบเร็วๆเลยวะยังครับผมยังไม่ได้ฮะจังหวะนี้ยังไม่มานะครับผมมาต่อ จี เอ็ม เกินไปแล้วเกินไปแล้ว จี เอ็ม นะ ฟุบโอเค ได้แล้วใช่ไหม สวยครับผมเรียบร้อยแล้วฮะชุดเอ่อเววากาบอลนะครับผมได้มาแล้วนะครับผมเท่จัดเอาแล้วผมกลับมาอีกครั้งกับในโหมด สี่สี่ครับผมช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะว่างเล่นแบบโหมดใหญ่เลยนะครับผมช่วงนี้ติดงานนะฮะงานเยอะมากช่วงนี้ครับผมอ่ะซึ่งเออชุดนี้ผมบอกก่อนเลยผมว่ามันมีบั๊กอยู่นะครับผมไม่ไม่ใช่บั๊กสิเรียกว่าจุดอ่อนที่ยิ่งใหญ่ของเออชุดนี้เลยนะครับผมที่ผมไปเล่นมาเมื่อกี้แล้วแบบเจอมาแบบเฮ้ยโคตรเซ็งเลยแต่อันดับแรกขอบอกก่อนนะผมว่าจุดอ่อนนี้จะไม่ได้ผลในที่โล่งแจ้งครับผมแต่ว่ามันจะได้ผลเอ่อจุดอ่อนนี้จะปรากฏขึ้นมาในที่แบบอึบอึบทึบนะครับผมอ่ะเหมือนในบ้านอะไรอย่างงี้นะผมนี่ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนแต่ว่าเดี๋ยวผมเข้ามาโชว์ให้ดูด้วยกันขอด่านที่มันมีบ้านอะไรกันนะฮะมา เราจะทำการข้ามให้หมดนะครับผม จังหวะนี้ยังไง ยังไงยังไงหนึ่งหัวครับผมสวย มาครับผมมาเดี๋ยวนี้เราต้องเอาเฮ้ยตรงนี้อย่าพึ่งมานะ หัวสองครับผมหัวสองฮะยังไงเฮ้ยอย่าไอ้ก๊อกถอยก่อนถอยแล้วกูถอยแล้วใจเย็นก่อนนะ ใจเย็นก่อนอุ้ยผมเกือบตายนะครับผมมาจังหวะนี้คอหัวสามเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนชกวะเพื่อนชกวะเอาชกด้วยชกด้วยชกด้วยเออสวยเพื่อน โถ่เอ้ยโถเพื่อนนายก็ยามเข้าไปนายก็ชกเลยเนาะมาครับผมรอบนี้อ่าเราจะมาใช้กันในส่วนของปืน ทอมสันและกันนะผมว่าทอมสันคิดว่านี่เป็นปืนที่ผมถนัดที่สุดแล้วนะครับผมช่วงนี้จับบ่อยมากครับเพราะว่าแม่งลากลากง่ายครับผมลากง่ายกับปืนอื่นนะครับผมมาตอนนี้เราเห็นเอ่อศัตรูนะครับผมอยู่ข้างหน้าเรานะครับผมอ่าเฮ้ยหัวนะครับผมหัวนะฝึกซ้อมมาฝึกซ้อมมาครับผมเอาดาวสองนะครับผมตอนนี้งงๆครับผมยังไงกูเข้าเลยนะซ้ำก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันชุบเดี๋ยวมันชุบ เออสวย ซื้อทอมสันมายังไม่ได้เล่นเลยครับผมมาเดี๋ยวนี้เราต้องใช้ทอมสันฆ่าหน่อยแล้วกันนะครับผมเพื่อนยิงเลยวะไม่รู้ครับผมเราจะเข้าไปฆ่ามันนะครับผมรู้สึกว่าจะมีอยู่หลังข้างหลังนั้นตัวหนึ่งใช่ไหมฮะไป จังหวะนี้จังหวะนี้ละอุ้ยรอดได้วะเอาวะเอาวะมันหลบวะมันหลบวะมันไปไหนวะ มันไปไหนวะ เฮ้ยมันกลับมาจังหวะนี้สวยครับผมโอ้ยไม่เข้าหัวฮะแต่ว่าก็ยิงหัวไปตัวหนึ่งเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผมใช้ได้อยู่ฮะตอนนี้รอบนี้เราจะไม่บุกแล้วครับผมเดี๋ยวมันจบไวนะฮะเราจะให้เพื่อนไปฆ่าแล้วกันครับผมส่วนรอบนี้นั้นเราจะ <coughs> ไปซุ่มแล้วกันนะครับผมไปซุ่มดูคนถ้าเกิดใครเดินผ่านเราค่อยยิงนะครับผมส่วนแบบบุกทะลวงนี้เราจะให้เพื่อนไปจัดการนะครับผมปกติแล้วผมก็จะไม่ค่อยซุ่มเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าวันนี้ฮะเราจะมาซุ่มหน่อยแล้วกันนะครับผมแบบจะให้เพื่อนแบบไปลุยมั่งอะไรอย่างงี้นะฮะเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดเราเข้าไปมันไม่ค่อยตึงเดี๋ยวเพื่อนไม่ได้ฝึกฝีมือนะครับผมอ่าประมาณนี้ฮะมาตรงนั้นนะครับผมมีใครหรือเปล่าฮะ อ้าวยังอยู่ฐานนะครับผมจังหวะนี้ยิงไปก่อนแล้วกันยิงก่อนแล้วกัน ตรงนี้ตรงนี้ ตายซะสวยครับผมดาวหนึ่งตัวฮะ เพื่อนครับซ้ำให้แน่ ซ้ำเองก็ได้วะ ซ้ำเองก็ได้วะ เพื่อนไม่หนีตายนะเพื่อนไม่หนีตายนะขอหัวสักทีเออหัวครับผมสวยฮะด่านนี้มันกว้างไปครับผมมันทำให้เห็นจุดอ่อนไม่ได้ครับผมมาเฮ้ยด่านนี้โอเคครับผมมาเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผมว่าจุดอ่อนของชุดชุดนี้เลยก็คือจะบอกตรงเลยก็คือที่หมวกมันนะครับผมสำหรับชุดนี้ฮะซึ่งมันมีความ เหี้ยมมากครับผมใครคิดจะสุ่มก็ลองคิดดูอีกทีนะครับผมถ้าคิดว่าหมวกสวยแต่ถ้าเกิดซื้อมาแล้วเป็นอุปสรรคก็อย่าใส่เลยนะครับผมฮะมาอ่าอยู่ข้างนอกมันจะแบบไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมผมเห็นเป้าเห็นอะไรหมดใช่ไหมฮะแต่พอเราอยู่ในบ้านปุ๊บคุณลองกดยิงดูนะผมสังเกตเลยว่าเป้ามันเอ่อหมวกมันจะบังเป้านะครับผมซึ่งมันก็เป็นข้อเสียที่สำคัญมากครับผมเห็นไหมฮะน่ะมันบังเป้าเลยนะครับผมจากการที่เราโฟกัสหัวอาจจะโฟกัสยากขึ้นนิดนึงนะครับผมอ่าประมาณนี้ฮะนี่ถือเป็นข้อเสียที่สำคัญไหมถ้าเกิดเราไม่อยู่ในบ้านไม่ยิงในบ้านมันก็ไม่สำคัญเนาะแต่ถ้าเกิดเจอในบ้านมันก็เป็นข้อเสียที่ค่อนข้างจะสำคัญอยู่นะครับผมอันนี้ถือว่าสำคัญมากเหมือนกันใครคิดจะสุ่มก็คิดให้ดีนะครับผมอ่าข้างหน้าเรานะครับผมลาก ลาก ลากไม่เข้าหัวเลยครับผม ไม่เข้าหัวเลยอ่าเดี๋ยวให้ดูชาร์จในบ้านนะครับผมเป็นยังไงนะฮะ ดูนะครับผมพอเราใส่หมวกนี้ปุ๊บน่าเห็นไหมผมมันบังเป้าอยู่นะครับผม เราต้องนั่งยิงนะครับผมเห็นไหมฮะโคตรบังดู ดู ดูเป็นไงครับผมนี่แหละฮะข้อเสียสำคัญของโอ๊ย เพื่อน เพื่อนดาวที่ไหน เพื่อนดาวข้างบนนะครับผมศัตรูอยู่ไหน เหลือสองสองเฉยครับผมแน่จริงลงมา ลงมาสิแน่จริงอะลงมา ลงมาเฮ้ยไม่โดนไม่โดนหัว ไม่โดนหัวโอ้ยไม่ไม่แม่นเลย เดี๋ยววงก็บีบคอยดู เดี๋ยววงก็บีบ ลงมาสินั่นไงลงพร้อมกันด้วย เหมือนนัดกันไว้ เหมือนนัดกันไว้เรียบร้อยครับผมหมดตี้ฮะ อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับชุดใหม่ครับผม ถึงไม่ใช่แขกแต่ก็บังได้ครับผม